คุณแม่มองนอกบ้านเห็นท้องฟ้าครึ้มๆฝนตกปรอยๆเกือบทั้งวัน แดดไม่ค่อยออก ก็พูดว่า
ช่วงนี้เข้าหน้าฝนทำให้มีน้ำขังเยอะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ช่วงนี้โรคไข้เลือดออกกำลังระบาดหนัก พยายามดูแลตัวเองอย่าให้ยุงกัด อย่าอยู่ในที่มืดนานๆนะจ๊ะ ต้องไม่ไปเล่นที่มืดๆนะจ๊ะ อย่ากลับบ้านมืด แล้วก็ทายากันยุงก่อนออกไปด้วย
วิธีป้องกันยุงที่คุณแม่บอกก็คือ ดูแลทำความสะอาดบ้านไม่ให้มีมุมมืด อับ ชื้นหรือสกปรก ปิดภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด ไม่ให้เป็นที่วางไข่ของยุงลาย ถ้าถูกยุงกัดบ่อย ให้ทายากันยุงหรือฉีดสเปรย์ไล่ยุง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่มืดๆ อาบน้ำและรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโรคไข้เลือดออกมักจะระบาดในหน้าฝน และโรคนี้เป็นอันตรายต่อทุกคนมากๆ เพราะถ้ารักษาช้าก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังอย่าให้ยุงลายกัดนะคะ แล้วก็ระวังยุงอื่นๆด้วย เพราะนอกจากยุงลายแล้ว ยุงประเภทอื่นๆก็เป็นพาหะที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้เหมือนกันนะ